สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องเอื้องแชนแนลค่ะ มื้อนี้เอื้องจะพามาเบิ่งไร่มันพันธุ์ห้วยบง 81 ค่ะ จะแตกต่างจาก 80 ก็คือลำใหญ่ใบเขียว และที่สำคัญค่ะ จะทนทานต่อโรค หัวก็ใหญ่ แป้งก็ดีค่ะ และขึ้นกับเฮาเพียรนำนะคะ แล้วก็ปุ๋ยต้องถึง อายุในการปลูกก็ 3 เดือนกว่าคือกันค่ะ พื้นที่เฮาก็ 4 ไร่ค่ะ ตรงนี้ เพิ่งใส่ปุ๋ยรอบสองไปได้ 2 อาทิตย์ค่ะ รอบสองนี่เฮาจะใส่เป็นขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่ก็จะเพิ่มความงาม ใส่หยอดแต่ละต้นแต่ละต้นค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตตรงก้านนะคะ ก้านจะเป็นสีแดงค่ะ ใบจะหนา บ่มีโรคค่ะ จะทนต่อโรค ส่วนตอนขุดก็คือเฮาสามารถเก็บลำมันไปไว้ปลูกต่อไปได้ค่ะ เก็บไว้เป็นพันธุ์ในปีต่อไปได้ค่ะ ก้านสีแดงเลยค่ะตัวนี้ ใบสวยค่ะ ลำหนา จะมีความแตกต่างจากห้วยบง 80 ค่ะ แตกต่างหลายอยู่ค่ะ ส่วนห้วยบง 90 ก็มีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเอื้องจะมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ เฮาจะปลูกแทรกๆ กันอยู่ค่ะ เป็นฝั่งอยู่ บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกค่ะ ครึ้มเบิดมื้อเลยค่ะ อีกจักหน่อยเฮาก็จะใส่ปุ๋ยรอบสามค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยครบแล้วก็จะรอเวลาค่ะ ขุด ก็จะสิ้นปีค่ะ มันปกคลุม บ่สามารถย่างเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ไปถ่ายด้านในบ่ได้เลย เอื้องจะมาถ่ายคลิปการเจริญเติบโตของไร่มันเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าจะขุด จะเห็นหัวมันค่ะ ตอนนี้เฮาก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนค่ะ ว่าใหญ่ปานใด เอื้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เอื้องแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ